อ๋อ
จักเหลว
ควายงามยายสี
ถ่ายใกล้ๆอัน
งามอีหลีเนาะ บักเถิก
อืม ถ่ายแบบใดมันสิงามๆเต็มๆถ่ายเอาลูก
มีเล่นต่ำกันเด้อ
มันเป็นหยังมันหูคือหยังนี่
บ่ เอากบก็พอกบบัดนี้
เสียง เป็นธรรมชาติ
เออ เบิ่งบักควายงามควายดอนงามขนาด
ไล่สดไหนมัน มันหญ้ากินหญ้าพร้อม
ควายเถิกอย่างดี ผู้ใดอยากได้น้ำเชื้อแม่อั่นพ่อพันธุ์มาเอาเด้อนี่เด้อของเพิ่นนี่ เพิ่นสิขายน้ำเชื้ออยู่เพิ่นว่า น้ำเชื้อควายเผือกควายดอน ติดต่อเด้อยายศรีบ้านกลางนาโน เอาอยากได้อยากได้น้ำเชื้อมัน